สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ คนที่เงียบหายไปยังรักกันอยู่ไหม คนที่เงียบหายไป ตอนนี้ เขายังรักคุณอยู่หรือเปล่า เขารู้สึกยังไงกับคุณโอ้ Two of Cups Nine of Pentacles Seven of Cups โอ้โห The Sun Three of Cups ชัดเจนนะคะ ถึงเขาจะเงียบหายไป แต่เขายังรักคุณอยู่นะ ใบแรกก็คือขึ้นมาเลย Two of Cups นะคะ รักแน่ๆ รักจริงๆ คุณยังเป็นสิ่งที่เขาปรารถนา เป็นคนที่เขาต้องการ ยังมีความรู้สึกจริงจังกับคุณอยู่นะ ทั้งรักทั้งจริงจังเลยนะคะ ชอบมาก ชอบคุณมากๆ ถูกใจมากๆ แล้วทำไมเขาถึงเงียบไป ขอดูหน่อยสิ ทำไมเขาถึงเงียบไป Chariot Six of Swords Death โอ้ อือหือ ที่เขาเงียบหายไป ตัวเขาอะ ตอนนี้นะคะ ชีวิตของเขาอะเหมือนกำลังเจอศึกหนัก กำลังเจอศึกหนัก เขาต้องต่อสู้ ต้องดิ้นรน ชีวิตของเขามีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่อะค่ะ และมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ เมื่อมันเกิดขึ้นกับเขาแล้วเนี่ย มันทำให้เขา ต้องปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตการดำเนินชีวิต มันดูเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องหนักหนาสำหรับเขาเหมือนกัน มีแต่ดาบดาบดาบเกิดขึ้นมา ดาบเต็มไปหมด ดูเหมือนชีวิตของเขาช่วงเนี้ยไม่ง่ายเลย ไม่ง่ายเลย แล้วเหนื่อยมากด้วย เหนื่อยที่จะต้องฝ่าฟัน เหนื่อยที่จะต้องต่อสู้ เหนื่อยที่จะต้องทำนู่นทำนี่ เผชิญหน้ากับปัญหากับสิ่งที่มันเข้ามารุมเร้าเขา และดูว่าตอนเนี้ย มันก็ยังอีกยาวไกล ไม่ใช่ว่า มันใกล้จะผ่านพ้นไปแล้ว แต่มันน่าจะอีกยาวไกลอยู่เหมือนกัน ตอนนี้เขายังอยู่ในระหว่างทางอยู่เลยค่ะ อยู่ในระหว่างทางของปัญหา ที่มันเกิดขึ้นกับเขา บางคนเขาถูกหักหลัง ถูกคนใกล้ชิด ทำร้าย ทำลาย หรือทำให้เขา เสียใจ ทำให้เขาต้อง ผิดหวัง ทำให้เขาต้องล้มเหลว ทำให้ชีวิตเขาแย่ แล้วตอนนี้ตัวเขาเองอ่ะ ก็ไม่ไว้ใจใคร เหมือนไว้ใจใครไม่ได้ เขาต้องคอยระมัดระวังตัวอยู่ตลอด นี่น่าจะเป็นเหตุผลหลัก เหตุผลใหญ่ๆนะคะ ที่ทำให้เขาเงียบหายไป ทำให้เขาไม่สามารถจะโฟกัสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้ เพราะชีวิตเขามีปัญหา มีปัญหาหนัก 10 ดาบ ไม่ใช่เล่นๆนะคะ เดทมาขนาดนี้ เริ่มต้นด้วยไพ่ Chariot ขนาดนี้ Chariot นี่คือเป็นอัศวินที่โคตรเหนื่อยอะ ที่ต้องต่อสู้เพื่อให้ได้รับชัยชนะมา ไม่ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ได้รับชัยชนะแบบง่ายๆ เส้นทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ต้องต่อสู้แบบ อย่างหนัก ออกแรงอย่างมาก เพราะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่จริงๆ แล้วบางคนเนี่ย มันเหมือนกับ อะไรอะไรมันเกิดขึ้นอย่างกระทันหันไม่ทันตั้งตัว มันอาจจะแบบ ตื่นขึ้นมาทุกอย่าง หายไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ลองนึกสภาพของมันคล้ายๆกับคนที่แบบว่า วันนี้ เมื่อวานยังเป็นคนร่ำรวย ยังมีเงินมีทองใช้อยู่ พอตื่นขึ้นมาอีกวันหนึ่งกลายเป็นบุคคลล้มละลาย อะไรแบบนั้นอะค่ะ อารมณ์นั้นเลยอะมัน ซึ่งเขาอะ ไม่ได้หมายความว่าเขาล้มละลายนะ ผู้อ่านไม่ได้หมายความว่าเขาจะล้มละลายอะไรนะ แต่มันเหมือนกับ เป็นการเปรียบเทียบให้เห็นภาพอะค่ะว่า ชีวิตเขามีการเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหน มันเหมือนสูญสิ้น เพราะอย่างที่บอกอะบางคนนะถูกคนใกล้ตัว คนที่สนิท คนที่ไว้ใจหักหลัง เป็นคนทำร้ายเขา แล้วเขารู้สึกแบบ เจ็บปวดอะ เนี่ย มันเหมือนถูกแทงข้างหลัง เล่นเขาถึงตายอะ ประมาณนั้นเลยอะค่ะ ตายในที่นี้ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาตายจริงๆมันเหมือนเป็นความรู้สึกที่มันตาย ความรู้สึกที่มันสูญเสียไป ความรู้สึกที่มันสูญสลายไป มันเจ็บปวดแบบนั้นนะคะ เจ็บปวดเจียนตายอะ แล้วมันทำให้เขาอะรู้สึกแบบไม่ไว้ใจใคร ไม่สามารถไว้ใจใคร แล้วเขาจะต้องมาทุ่มเท มาโฟกัส เพื่อที่จะแก้ปัญหา ที่มันเกิดขึ้นต่างๆในชีวิตของเขาให้ได้ซะก่อน รักไหม เขารักคุณไหม เขาก็ยังรักคุณอยู่ เพียงแต่ว่าตอนนี้ มันไม่มีเวลา ไปสนใจ ไปโฟกัสเรื่องของความรัก เพราะปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย มันใหญ่มาก มันหนักมากสำหรับเขาเหมือนกัน นะคะ โอเค <coughs> นี่ก็เราก็ทราบเหตุผลแล้วเนาะว่าทำไมเขาถึงหายไป ก็ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้ว แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ